ในแง่มุมของบันทึกทางด้านประวัติศาสตร์ แม้จะเป็นที่ยอมรับกันว่าประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั้น เริ่มต้นจารึกหลักฐานทางอารยธรรมของอาณาจักรล้านช้างขึ้นแห่งแรกที่เชียงดง เชียงทอง ซึ่งก็คือเมืองหลวงพระบาง แต่ถ้าหากจะค้นหาถึงตำนานพงศาวดารเก่าแก่ หรือหลักฐานทางด้านโบราณคดีเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่และแหล่งอาศัยทางชาติพันธุ์ในยุคต้นๆซึ่งมีความเก่าแก่ที่สุดของลาวกันแล้ว เชียงขวางก็ดูเหมือนจะเป็นแหล่งประวัติศาสตร์สำคัญ ที่เต็มไปด้วยร่องรอยความเป็นมาอันมีเงื่อนปมและปริศนาเร้นลับมากมาย ราวกับเป็นสิ่งที่ท้าทายจากอดีตที่ได้ทิ้งไว้รอคอยให้นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีต้องขบคิดไขปัญหากัน วันนี้ของเชียงขวาง ดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองของพี่น้องลาวที่สืบทอดเชื้อสายมาจากชาวลาวพวน แม้แทบจะไม่เหลือหลักฐานแห่งอารยธรรมความรุ่งเรืองของอาณาจักรซึ่งมีกล่าวอ้างอยู่ในพงศาวดาร แต่อย่างน้อยที่สุดซากปรักหักพังของวัดสองสามแห่งในเขตเมืองคูน และกลุ่มไหหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่ทุ่งไหหินในเขตเมืองโพนสวรรค์ คือหลักฐานสิ่งยืนยันที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน ว่าที่นี่ก็คือแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดอีกแห่งของพี่น้องลาว และสัปดาห์นี้รายการส่องโลกอินโดจีน จะขอนำเรื่องราวบันทึกการเดินทางจากแผ่นดินลาวเหนือ ที่ทีมงานของเราได้เก็บเอาความน่าสนใจส่วนนี้ของเชียงขวางกลับมาเสนอต่อสายตาท่านผู้ชม โปรดรอสักครู่ครับ หากจะกล่าวกันอย่างให้ถึงที่สุดแล้ว สำหรับคนภายนอกเมื่อเอ่ยถึงชื่อของแขวงเชียงขวาง อาจจะมีผู้คนรู้จักน้อยกว่าชื่อเสียงของทุ่งไหหิน เพราะเนินทุ่งกว้างที่อยู่ห่างจากตัวเมืองโพนสวรรค์ไปทางทิศตะวันตกราว 9 กิโลเมตรเศษ ซึ่งกระจัดกระจายเต็มไปด้วยไหหินขนาดต่างๆที่ถูกสกัดสร้างขึ้นมาจากหินแกรนิตแห่งนี้
บังคับให้ ประดับชั้นเอาชั้นฝ่ายเวียงจันทน์แล้วขึ้นเข้าร่วมเป็นทหารฝ่าย
นอกจากจะเป็นที่รู้กันว่า
ผู้นำของกองพันที่ 2
ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช
ใจ
2507 ถึง 2516 นั้น
ลักเอาผ้าวงปิดล้อมออกแล้วเขาปิดล้อมหมดค่าย
ที่นี่ คือสนามสมรภูมิการสู้รบที่ดุเดือดที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคอินโดจีนแล้ว ที่นี่ยังเป็นเงื่อนปมอันลึกลับของความเป็นมาแห่งการกำเนิดอารยธรรมยุคต้นๆในดินแดนแถบนี้อีกด้วย จนอาจกล่าวได้ว่า ทุ่งไหหินคือแหล่งประวัติศาสตร์โบราณคดีเก่าแก่ที่สำคัญที่สุดอีกแห่งของโลก อ้ายสิงห์หนุ่มชาวเชียงขวางเชื้อสายลาวพวนผู้ทำหน้าที่มัคคุเทศก์ประจำคณะ บอกกับผมอย่างคนที่รู้เรื่องราวของบ้านเกิดตัวเองดีว่า อาณาบริเวณทุ่งแห่งนี้เรียงรายไปด้วยไหหินน้อยใหญ่ขนาดต่างๆเป็นจำนวนมากถึง 288 ใบ แต่ละใบสกัดขึ้นมาจากหินก้อนเดียวล้วนๆมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 600 กิโลกรัมถึง 1 ตัน ใบใหญ่ที่สุดซึ่งมีขนาดความสูงถึงกว่า 2 เมตรครึ่ง และมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว้างเกือบ 2 เมตรนั้น คาดว่าน่าจะมีน้ำหนักราว 6 ตันหรือมากกว่า และในเขตแขวงเชียงขวาง ยังมีเนินทุ่งอันเป็นที่ตั้งของกลุ่มไหหินแบบนี้อีก 2-3 แห่ง แต่ทุ่งที่พวกเรามาชมกันอยู่นี้ นับว่าเป็นแหล่งไหหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีจำนวนมากที่สุด จึงเป็นสถานที่ซึ่งได้รับความสนใจมากกว่าไหหินในทุ่งแห่งอื่น ถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานใดๆพิสูจน์ยืนยันแน่ชัดว่า ไหหินเหล่านี้มีที่มาแท้จริงอย่างไร ใครเป็นผู้สร้าง และสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร แต่ในแง่พงศาวดารปรัมปราของลาวที่มีการเล่าสืบต่อกันมานั้นเป็นที่รู้กันว่า ไหหินทั้งหมดนี้คือไหเหล้าของขุนเจือง ซึ่งตามตำนานกล่าวว่าสร้างขึ้นสำหรับไว้ใส่เหล้าเพื่อเลี้ยงฉลองชัยชนะ ในโอกาสที่สามารถตีเข้าเมืองปากัน อันเป็นเมืองของเจ้าแอ่งกาได้ในช่วงระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 12
บ่เป็นหยัง คุณ มามอแล้วนะ
ส่วนในแง่ของนักประวัติศาสตร์โบราณคดี กลับยังคงเป็นที่ถกเถียงถึงต้นกำเนิดการสร้างที่แท้จริง เพราะถึงแม้จะเคยมีการขุดพบชิ้นส่วนของเศษกระดูกมนุษย์โบราณ ตลอดจนเครื่องใช้และลูกปัดเครื่องประดับต่างๆจนมีนักวิชาการตั้งข้อสมมติฐานว่า บริเวณแห่งนี้น่าจะเป็นแหล่งอารยธรรมของมนุษย์ในยุคหินใหม่ ที่มีอายุเก่าแก่อยู่ในราวกว่า 2,000 ปี นอกจากนี้ยังมีข้อสันนิษฐานอีกว่าไหหินเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยชาวขมุ อันเป็นกลุ่มชนเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมในถิ่นนี้มาก่อน และมีหลักฐานว่าชาวขมุเป็นผู้ที่ชำนาญงานสลักหินมากกว่าชนชาติอื่น ชาวขมุได้สร้างไหหินขึ้นเพื่อสำหรับใช้เป็นที่บรรจุศพ และทุ่งไหหินก็คือสุสานโบราณของชาวขมุนั่นเอง ครับ นั่นเป็นเพียงทฤษฎีและข้อสมมติฐานที่มีอยู่ในอีกแง่มุมหนึ่งเกี่ยวกับไหหินดึกดำบรรพ์ในเนินทุ่งกว้างของเชียงขวาง ที่นักประวัติศาสตร์และโบราณคดียังคงต้องดำเนินการค้นหาคำตอบกันต่อไป ทุ่งไหหินที่อ้ายสิงห์ได้นำทีมงานของเราแวะมาบันทึกเรื่องราวแห่งนี้นั้น หนุ่มลาวพวนชาวเชียงขวางยังได้บอกต่อไปอีกว่า น่าเสียดายที่ในหลายทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศลาวต้องผจญอยู่กับภัยสงคราม และทุ่งไหหินต้องกลายเป็นสมรภูมิสู้รบ ทำให้มรดกเก่าแก่บนเนินทุ่งถูกทำลายลงไปไม่ใช่น้อย ร่องรอยบาดแผลจากสงครามจึงมีปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วไป ทั้งบนผืนแผ่นดินรอบๆเนินทุ่ง ที่เต็มไปด้วยหลุมแอ่งของรอยระเบิดขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งตามไหหินโบราณ ก็ปรากฏริ้วรอยแตกร้าวจากพลานุภาพของอาวุธที่กระหน่ำเข้าใส่ในระหว่างสงคราม นอกจากนี้ยังมีไหหินอีกหลายส่วนที่ถูกทำลายลงไปโดยพวกขุดหาสมบัติก่อนหน้าที่ทางการจะเข้ามาดูแล ทำให้หลักฐานส่วนที่เปราะบางที่สุดของไหหินชำรุดเสียหายจนแทบไม่เหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน
ที่กำบัง
กำบัง
เนาะ
เป็น
ใช้ได้
วีรชนของลาว สุดท้ายเราก็ตายเพราะว่ากำลังน้อยแล้วเขาบุกเข้ามาออกมาได้
ตายคารถตั้ง
ตายคายนะให้
ไปทางไหน
ให้ความ
ในปีที่เราพบนักที่สุดในปีพศ
ใหญ่ ผมยังรุ่นมัน67หา69
แล้วพอทราบใจจำนวนคน
และสิ่งนั้นก็คือ ฝา ที่เวลานี้เหลือปรากฏหลักฐานให้เห็นอยู่เพียงใบเดียวเท่านั้น เพราะส่วนใหญ่ถูกพวกขุดหาสมบัติพยายามงัดเพื่อพลิกเคลื่อนย้ายมัน หรือไม่ก็ทุบทำลายจนแตกเสียหายไปจนหมดสิ้น ตรงบริเวณริมชายทุ่งไหหินแห่งนี้ มีเนินเขาลูกเล็กๆลูกหนึ่ง มีถ้ำขนาดไม่ใหญ่นักตรงเชิงเขา ซึ่งถ้ำดังกล่าวอ้ายสิงห์บอกว่าที่นี่คือบ่อนต้มเหล้าที่นำมาใส่ไว้ในไหหินของขุนเจือง ภายในถ้ำมีลักษณะเป็นโพรงสูง ตรงส่วนเพดานมีปล่องทะลุออกไปยังยอดของเนินเขา ทำให้มีส่วนมองดูคล้ายกับเตาสำหรับต้มเหล้าขนาดใหญ่ และตำนานปรัมปราเกี่ยวกับทุ่งไหหินในอีกแง่มุมหนึ่ง ที่มีส่วนรายละเอียดปลีกย่อยน่าสนใจ แปลกไปจากที่ผมเคยได้ยินมา ก็ถูกเล่าขึ้นโดยมัคคุเทศก์หน้าเข้มประจำคณะว่า
ในศตวรรษที่2มาตั้งบ้านนี้นะ
ศตวรรษที่สอง
ศตวรรษที่2แต่ว่า ถึงศตวรรษที่6แล้วมัน สร้างไหนี่ขึ้นเพื่อฉลองการสร้างสาบ้านเมืองนะ เมื่อเจ้าอัน <coughs> เจ้าชีวิตของอันขอมพวกขุนเจืองนะ
ขุนเจือง
หูข่าว
พวกจามเนาะ
พวกเจือง
เจือง
หูข่าวก็เป็นมาตี แต่ระยะนั้นพอดีอันคนลาวนี่สร้างแล้วเขามาตี ตีแล้วลาวก็เสียโบแพ้พวกขอม ก็มันพวกนั้นเลยมาเฮ็ดเหล้าไหเอาเหล้ามาใส่นี่ฉลองใส่
พวกเจืองมาเฮ็ด
พวกเจืองมาเป็นผู้มาเฮ็ดเหล้าแต่ไหนี่มันคนลาวผู้สร้าง เขามากินเหล้าอยู่ตามมันพงศาวดารลาวว่า7 เดือน
7 เดือนกินเหล้านี่
อยู่
เนี่ย
ฉลองใส่สนะ
ฉลองไสชนะ
บัดนี้ระยะนั้นคนลาวนี่ สมัยนั้นมันเจ้าชีวิตเวียดนามนะเป็นเจ้าชีวิตที่ อาณาจักรที่รุ่งเรืองกันหมู่เจริญ
เจ้าชีวิตเวียดนามชื่อหยัง
ชื่อ มีแต่ว่าเจ้าชีวิตแก้วเหนือ
แก้วเหนือ
ภาคเหนือของเวียด แล้วมันลาวนี่ได้ไปผูกสัมพันธ์ฮู้จักกันข่าวว่าขอบมาตี เสียแล้วก็เวียดนามก็เอากำลังมาช่วย
ชื่ออะไรชื่อแก้วอ่ะ
แก้ว
แก้วนี่คือชาวเวียดนาม
ชาวเวียดนาม แล้วก็ยกทัพมาช่วย
ในระยะนั้นขุนเจืองเจ้าชีวิตของขอมได้มอบให้ขุนเคืองเป็นผู้ปกครอง และเมื่อเจ้าชีวิตของแก้วยกทัพมาช่วยเมืองประกัน ขุนเจืองก็ได้ยกทัพกลับมาอีกหน ซึ่งได้รบกันอยู่นานถึง2 เดือน จนฝ่ายแก้วดูท่าว่าจะสู้ไม่ไหว จึงได้แต่งสารไปหาเจ้าชีวิตขุนหล่อแห่งหลวงพระบาง หรือที่ในสมัยก่อนเรียกว่าเมืองกาหลง ขุนหล่อจึงยกทัพมาปราบจนขอมพ่ายแพ้ไป และได้มอบให้ขุนเจืองราชาธิราชครองเมืองสืบไป ครับขุนเจืองในตำนานจากปากคำของอ้ายสิงห์บทนี้มีอยู่ด้วยกันถึงสองคน คือขุนเจืองที่เป็นเจ้าชีวิตของขอมซึ่งมีชื่อเต็มว่า ขุนเจืองล่อฟ้าธรรมราช กับขุนเจืองราชาธิราชซึ่งเป็นชาวลาวพวน และได้เปลี่ยนชื่อเมืองปะกันมาเป็นเมืองพวนสืบต่อมา
ต้มเหล้าเขียวเหล้าอยู่ให้มันจะใส่เหล้าใส่ แต่น้อยเขา
ต้มข้างในก่อน
ต้มดังไฟแล้วมีไห่อยู่ ไป
แล้วค่อยนำเหล้าจากในถ้ำนั้น
ออกมา
มาใส่ จ้ะ แล้วก็
เมื่อพูดถึงเมืองปะกันหรือเมืองพวนตามพงศาวดารลาวซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเมืองคูนอดีตเมืองเอกแห่งแขวงเชียงขวาง นับเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์สำคัญและเกี่ยวพันกับความเป็นมาของชนชาติลาวไม่ใช่น้อย แต่เมืองคูนก็ถูกภัยสงครามแห่งอินโดจีนทำลายจนแทบจะไม่เหลือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นอกจากซากปรักหักพังของวัดเก่าแก่เพียง 2-3 แห่งเท่านั้น และสัปดาห์หน้า เราจะกลับมาดูบันทึกส่วนซากที่เหลือจากประวัติศาสตร์ของเมืองคูน อันเป็นบันทึกหน้าสุดท้ายจากแผ่นดินลาวเหนือ ที่ทีมงานรายการส่องโลกอินโดจีน ได้เก็บกลับมาจากเชียงขวาง ดินแดนของพี่น้องชาวลาวพวน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ